รองผู้ว่าเตือนชาวกาญจน์อีก สาม วันข้างหน้าเจอทั้งพายุฝนลูกเห็บตกฟ้าผ่าอุณหภูมิลดลงวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอธิสรรค์ อินทรารองผู้ว่าราชการจังหวัดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีผู้อำนวยการจังหวัดกล่าวว่าด้วยกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาปัจจัยเสี่ยงกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้มีประกาศฉบับที่ หนึ่ง วงเล็บ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลงวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาแจ้งว่าคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจากสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมาจะเคลื่อนผ่านประเทศไทยตอนบนประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงกำลังปานกลางจากสาธารณรัฐประชาชนจีนระลอกใหม่จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและลูกเห็บตกบางพื้นที่รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าในระยะแรกบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและภาคกลางตอนบนจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสส่วนภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยโดยจังหวัดกาญจนบุรีเป็นจังหวัดที่เฝ้าระวังสถานการณ์พายุฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบหก มกราคมนี้เพื่อเป็นการเตรียมพร้อมรับสถานการณ์จึงให้กอปภอปทและหน่วยงานด้านการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยดำเนินการประชาสัมพันธ์แจ้งประชาชนในพื้นที่ให้ติดตามข้อมูลสภาวะอากาศและข่าวสารจากทางราชการเฝ้าระวังสถานการณ์ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและอันตรายจากฟ้าผ่าโดยตรวจสอบบ้านเรือและสิ่งปลูกสร้างให้อยู่ในสภาพมั่นคงแข็งแรงจัดเก็บสิ่งของและหาสิ่งปกคลุมผลผลิตทางการเกษตรเป็นต้นหากมีข้อบ่งชี้จะเกิดสาธารณภัยฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงลูกเห็บตกและอันตรายจากฟ้าผ่าให้รีบแจ้งเตือนภัยประชาชนในพื้นที่เพื่อเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ทันทีหากพบเห็นหรือได้รับผลกระทบและต้องการความช่วยเหลือเมื่อเกิดสถานการณ์ภัยพิบัติให้ประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพลเรือนทหารตำรวจเครือข่ายอาสาสมัครจิตอาสาร่วมปฏิบัติงานให้ความช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติต่อไปพร้อมทั้งแจ้งกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีทราบทันทีทางแอปพลิเคชันรายงานสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรีและทางไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ ดี พี เอ็ม underscore เค เอ เอ็น แอท ฮอตเมล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สำหรับอำเภอขอแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งพื้นที่เทศบาลตำบลและองค์การบริหารส่วนตำบลทราบและดำเนินการด้วย